ขอบคุณ
หลาย
น้ำเต้าหู้ปลาตองโกครับของฝาก
ใจมาก นึกว่าจะไม่ได้เจอแล้วมานี่ก็ไม่ได้ไป
ครับ แม่ค้าดีใจครับ
ร้านแหกมาเนี่ยแล้วเนี่ย
แก้มเขาก็จะมันลงพังหนึ่ง
เฮ็ดมาตะกู
ลงเบาๆนะแบบนี้ น่ารักมันก่อนนะ ลงไปนี่ลูก ค่อยๆลง
ทางนี้อะไรเราไม่ใช่เนาะ
ยิ้มนะคะยิ้มสวยๆ
ตลาดเปิดของแท้เลยมันเลยไป
ไปหน่อยก็ได้ อ้าว
ยายหลวน ยายหลวนเพิ่นเป็นนักข่าวที่ตัวเอ้ย
เอา
มาแต่ใส่นี่จะค่อยได้มาเดินไปไทย ไม่หนู มาแต่ใส่ค่อยได้มาเดินไปไทยล่ะ
จ้ามาแต่ร้อยเอ็ดจ้ะ
มาแต่ละเอียด
บ่ได้จ้างเขาบ่ยากดอก
ไว้พ่อเอก ง่ายก็จำไม่หรอกเนี่ยมัน ง่ายวะ
เสมอกัน
ถามเอาตัวดี ถามเอาตัวดี
จักบาทแก ไม่ได้ขายจักบาท
โอ้พ่อแดงเอาแม่
50 50 บาท พ่อเอก
มวนเลยบัดนี้
หนูต้องจับแป้งอย่างเงี้ย บีบใส่กันแล้วก็ลง
จังบ่
ต้องจับแป้งก่อนแป้งก็ไม่ติดมือเรา
บีบเอวบีบเอวมันจะได้เป็นรองขา
เดี๋ยวกิ้ว ต้องมี
สวัสดีครับ มาพบกับสายล่าอีสานใต้ พูดคุยข่าวหมอลำอีกเช่นเคยนะครับ สวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำทั้งชาวไทยและฝั่งสปปลาว และผู้ที่อยู่ต่างประเทศทั่วโลกทุกท่านนะครับ เป็นไงครับ ภาพบรรยากาศเปิดหัวคลิปข่าวของสายล่า ไม่ต้องบรรยายเลยว่ามันเป็นอะไรที่สุดยอด สายล่าเชื่อว่าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆของสายล่า และแฟนคลับ FC ของสาวน้อย เพชรบ้านแพง แฟนคลับ FC ของราชินีน้อยหมอลำเพลินของเรา หรือธิดาลำเพลินเงินล้าน โล่พระราชทาน อุ๋งอิ๋ง เพชรบ้านแพง หมอลำหมายเลขหนึ่ง ทุกคนก็มีแต่ความสุขแน่นอนทุกสิ่งทุกอย่างนี่แหละครับ เป็นสีสันเป็นไฮไลท์ ทุกคนไม่คาดคิดว่าซุปตาจะมาเดินตลาดแห่งนี้ พ่อค้าแม่ขายแตกตื่นกันทั้งตลาดเลยนี่แหละครับทุกสิ่งทุกอย่างเขาเป็นซุปตารากหญ้าตลาดแตกของแท้เป็นอะไรที่เห็นแล้วเรามีแต่รอยยิ้มมีแต่เขาเรียกอะไรมีแต่ความสุข แล้วที่สำคัญเลยพ่อพ่อแม่อยู่ในตลาดที่เขาเป็นพ่อค้าแม่ขายให้การต้อนรับเป็นอย่างดีทุกคนเขาเรียกว่าตื่นตาตื่นใจได้เห็นคนที่ตัวเองรักได้เห็นคนที่ตัวเองศรัทธาไม่คิดไม่ฝันพอได้เห็นตัวเป็นๆทุกคนต่างดีใจช่วงที่น้องทอดปลาท่องโกไปไงครับ พ่อค้าแม่ขายพ่อพ่อแม่ FC ถ่ายรูปกันโอ้โหทุกสิ่งทุกอย่างสายล่าเชื่อว่าร้านปลาท่องโกร้านนี้เป็นอะไรที่จะต้องมีคนอุดหนุนเยอะเพราะว่าซุปตา ไปเป็นแม่ค้าเขาเรียกว่าแม่ค้าจำเป็นไปทดสอบไปทดลองในการทอดปลาท่องโกทางแม่ค้าเขาก็สอนเป็นอะไรที่เขาเรียกว่า เขาได้สอนคนที่เขารัก เขาได้สอนคนที่เขาศรัทธามันเป็นอะไรที่ดีต่อใจแน่นอนทุกสิ่งทุกอย่างภาพโดยรวมเมื่อเช้านี้เป็นอะไรที่ฮือฮาทุกสิ่งทุกอย่างเดี๋ยวนี้ซุปตาไปเดินตลาดเรื่องใช้เงินใช้อะไรไม่ต้องแม่นี่แล้วเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างเขาเรียกว่ามันเป็นภาพที่เรา คุ้นตาทุกสิ่งทุกอย่างมีแต่ของฝากของต้อนเขารู้ว่าน้องเป็นแบบบ้านๆแล้วแฟนคลับ FC พ่อพ่อแม่ที่เป็นพ่อค้าแม่ขายเขาก็ใจดีกันทุกคนเห็นแล้วเขาก็อยากให้ลูกสาวกินอยากให้เขาก็อยาก ให้สิ่งของที่ร้านของเขาแต่ล่าเชื่อว่าความในเขาก็ต้องคิดว่าเอาสิ่งของให้น้องเผื่อที่ ร้านจะมีเขาเรียกว่าจะขายดิบขายดีอะไรประมาณนี้ทุกสิ่งทุกอย่างมันคือความคิดของคนแต่ล่าเชื่อว่าเขาต้องคิดแบบนี้เพราะเราอยู่แล้วว่าพลังงานอันวิเศษของน้องที่อยู่รอบกายของน้องเป็นอะไรที่ทุกคนก็ย่อมรู้ดีว่ามันมีจริงทุกสิ่งทุกอย่างแต่ล่าถึงบอกว่าเวลาพักนี้ไปเดินตลาดพ่อค้าแม่ขายจะมีของต้อนของฝากให้เป็นอย่างมากเลยจนพ่อนนท์ถือจนแขนโก่งเลยเมื่อเช้านี้ทุกสิ่งทุกอย่างเราเห็นแล้วมันก็มีความสุขครับวันนี้ สาวน้อยเพชรบ้านแพงก็มาอยู่บุรีรัมย์บ้านสายล่าแต่อยู่ทางบ้านใหม่ชัยพจน์ก็ห่างจากบ้านสายล่าเยอะเลยนู่นอ่ะถ้าเปรียบเทียบกับประโคนชัยบ้านสี่เหลี่ยมก็จะพอๆกัน100 กว่ากิโลแต่ว่าสายล่าไม่ไปแต่ส่งกำลังใจไปโดยตลอดเพราะทุกสิ่งทุกอย่างที่นั่น ก็คือหัวใจของเรา แล้วที่สำคัญมาเล่นอยู่บ้านของเรามันเป็นอะไรที่เราต้องเขาเรียกว่ามาถ่ายทอด ความรู้สึกของพี่น้อง FC ชาวจังหวัดบุรีรัมย์ไม่ต้องดูอื่นดูไกลอยู่บ้านสี่เหลี่ยมแฟนคลับ FC อะยะนี่แหละครับเขา เรียกว่าการตั้งหน้าตั้งตารอคอยการกลับมาของสาวน้อยอีกรอบเพราะทุกสิ่งทุกอย่าง ทำให้เขาเรียกว่าทำให้ประทับใจแล้วเขาก็อยากชมอยู่ตลอดเวลาสายล่านี่บอกเลยว่า ทุกคน ชมสาวน้อยเพชรบ้านแพงดูอุ๋งอิ๋ง ไม่เต็มอิ่มสักครั้งเพราะทุกสิ่งทุกอย่างดูเท่าไหร่ก็ไม่เบื่อ ยิ่งดู เขาเรียกว่ายิ่งอยากดูอะไรที่มัน มากขึ้นไปมากกว่าเก่าก็เหมือนแฟนคลับ FC ทางบ้านใหม่ชัยพจน์เขาเคยดูแล้วเมื่อปีที่แล้วครั้งหนึ่งมาปีนี้เขาก็อยากให้ถึงวันงานเร็วๆเพราะทุกสิ่งทุกอย่างเขาเห็น เขาได้ชมเขาได้สัมผัสแล้วมันเป็นอะไรที่มันต้องสัมผัสอีกต่อไปนี่แหละครับทุกสิ่งทุกอย่างแต่ล่าก็บอกว่าไปทั่วบ้านทั่วเมืองก็มีแต่คนอยากจะดูสาวน้อยมีแต่คนอยากจะเห็นอุ๋งอิ๋งอยากจะสัมผัสอยากจะถ่ายรูปอยากจะทุกสิ่งทุกอย่างก็เพราะน้องมีความมหัศจรรย์ไปไหนก็มีแต่คนรักไปไหนก็มีแต่คนหอมทุกสิ่งทุกอย่างเขาเรียกว่ามวลบารมีทั้งสิ้นทุกสิ่งทุกอย่างเป็นอะไรที่สวยสดงดงามพี่น้องชาว บ้านใหม่ชัยพจน์วันนี้ทุกคนก็ต้องเตรียมตัวด้วยไม่ใช่ว่าตั้งหน้าตั้งตารอคอยแต่สาวน้อยตั้งหน้าตั้งตารอคอยแต่อุ๋งอิ๋งอย่างเดียววันนี้บุรีรัมย์ก็เป็นอีกจังหวัดหนึ่งที่มีชื่อติดอยู่ใน เขาเรียกว่าเฝ้าระวังเกี่ยวกับพายุฤดูร้อน สุรินทร์ศรีสะเกษบุรีรัมย์โคราชชัยภูมิขอนแก่นวันนี้ จะมีโอกาสที่จะเกิดพายุฤดูร้อนได้ทุกสิ่งทุกอย่างกันไว้ดีกว่าแก้ถ้ามันแย่แล้วจะแก้ไม่ทันแต่ทุกสิ่งทุกอย่างสายล่าก็ขอภาวนาให้พี่น้องชาว ทางบ้านใหม่ชัยพจน์ได้ชมสาวน้อยเพชรบ้านแพงกันแบบไม่ต้องมีอะไรมาขัดจังหวะเรื่องฟ้าเรื่องฝนเราก็รู้อยู่แล้วว่าสาวน้อยปลอดฝนและที่สำคัญที่จะขาดไม่ได้ถ้ามีเหตุการณ์ไม่พึงประสงค์เกี่ยวกับฟ้าฝนลมมาอุ๋งอิ๋งคงไม่อยู่นิ่งแน่เราก็รู้อยู่แล้วว่าคำพูดของน้องเป็นอะไรที่สุดยอดขอฟ้าขอฝนได้เป็นอะไรที่เราก็เรียกว่าระวังไว้นิดๆก็ดีเพราะทุกสิ่งทุกอย่างมันจะได้ราบรื่นแต่ล่าเชื่อว่าวันนี้ก็ต้องอะยะตามเคยทุกสิ่งทุกอย่าง สาวน้อยเพชรบ้านแพงในฤดูกาล 67/68 เราไม่เคยเห็นวันไหนเลยที่จะไม่อายะบางที่ร้านแตกบางที่ก็แตะร้านนี่แหละครับทุกสิ่งทุกอย่างเขาเรียกว่าบารมีของอุ๋งอิ๋งทั้งสิ้นวันนี้ก็ขอให้ทุกคนชมกันแบบเขาเรียกว่ามีความสุขเรื่องฟ้าเรื่องฝนมันเป็นเรื่องธรรมชาติแต่ทุกสิ่งทุกอย่างเราก็ ต้องคอยระวังไว้สักนิดสักหน่อยก็มันก็ยังดีนี่แหละครับวันนี้สายล่าก็ไม่มีอะไรมากมาให้ชมภาพบรรยากาศการเดินตลาดของซุปตาลากหญ้าเขาเรียกว่าเจ้าแม่ตลาดแตกของแท้ทุกสิ่งทุกอย่างเราเห็นเราก็มีแต่รอยยิ้มมันเป็นอะไรที่ เขาทำให้เรามีความสุขเราก็มีความสุขทุกสิ่งทุกอย่างเกิดจากใจทั้งสิ้น เขาเรียกว่าพลังรักพลังศรัทธา น้องก็เติมเต็มให้เรามีความสุขทุกวัน เราได้สิ่งนั้นเติมเต็มในกำลังใจ เราก็มีแรงทำงาน ทุกสิ่งทุกอย่างนี่แหละครับ เธอคือธิดาแห่งความสุข แล้วที่สำคัญเธอก็คือธิดาแห่งโชคลาภมาคู่กัน ทุกสิ่งทุกอย่างภาพโดยรวมสวยงามครับ ฟังแล้วชมแล้วก็เช่นเคย ขอคนละหนึ่งกำลังแรงใจ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังแรงใจในการพูดคุยข่าวในครั้งต่อไปของสายล่าด้วยนะครับ ลืมไปนะครับ ทุกคนอย่าเพิ่งลืมนะครับ วันที่ 13 กรกฎาคม เราไปเป่าเค้กให้ลูกสาวกันอยู่ที่ขอนแก่น แล้ววันที่ 17 กรกฎาคมก็มีนัดกันที่โรงภาพยนตร์ทั่วเมืองไทย เราไปดูว่าคายอ้อจะเป็นอะไรที่เราสัมผัสได้ขนาดไหน ทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องเขาเรียกว่ามันต้องให้สมกับการรอคอย อยากให้ถึงวันที่ 17 กรกฎาคมเร็วๆ เราจะได้มีความสุข แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับฝนมาแล้วครับ